เข้ามาในซุ้มเนี่ยมันมีมาถึงนี่นะ
อ๋อ
นี่ว่าตอนที่อาตมามาอยู่นี่มัน
ทำ
ป่าทั้งนั้นเลยเลยเอารถเกรด ดันดินปรับพื้นตรงเนี้ยเลย โดนซุ้มนี่เอ่อมันจะพังไปสักหน่อย แต่ว่า ใต้ซุ้มนี่ไม่มี ไม่มี เสาเข็ม
ครับ
ใช้โอ่งมังกรใหญ่ๆเลย วางไว้ใต้ทั้งซ้ายสายเต็ม แล้วรองไว้ใต้ก่อนที่เลื่อ เลื่อเลื่อไปต้มนึงอ่ะ
อ๋อ
ขุดมาเป็นเป็นโอ่งมังกรใหญ่ๆซ้ายสายเต็มแล้วก็
พวกก็จะนึกว่าเป็นพระ <chuckles>
เออพวกคนนี้ก็เป็น อะไร เป็นผ้าอังสานั้นหลุดลงมาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ห่มขึ้นไปแบบนี้
อ๋อ เขาก็ไม่กล้าปีนขึ้นไปมั้งว่า
เออก็มีเด็กๆคนงานนี่แหละ
ครับ
นี่เลยเป็นที่ไว้ของใคร พระหากพระบินอะไรก็เอามาวางมาวางมา
อา ตามความเชื่อ
เด็กๆก็เลยจัดตั้งไว้ดูว่ามันเรียบร้อยหน่อยแต่นั้นเอง
ถ้าพระหักก็ต้องมาไว้ที่วัด
นั่นแหละส่วนมากของวัดเยอะแยะหมดเลย วางกันรอบๆไปนะแล้วเขาพยายามไม่ให้มันรกรุงรังจนเกินไป
ครับ
นี่ใส่กุญแจเมื่อก่อนไม่ได้ใส่กุญแจหรอก พอทำเสร็จแล้วกรมศิลป์ก็บูรณะ
ครับ น่า น่าจะต้องใส่
รอบรอบซุ้มนี่มันจะมีเป็นรูปปู่ฤาษีเขาทำมาแต่เดิม
อ๋อนี่ไง ครับ
แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์นะปู่ฤาษีก็เห็นเจ้าคุณวัด
ครับ
สัมพันธวงศ์บอกว่า มีคนก็แนะนำให้มาไหว้ปู่ฤาษีที่นี่
อ๋อ
ก็มีคนเข้ามา
อันนี้ถ้าเกิดจะไหว้ จะไหว้ก็ต้องไหว้ด้านนอกเปิด
เอ
เปิด่เมื่อไหร่มั่งครับตรงนี้
อปกติ ถ้าหากว่าพวกทัวร์พวกอะไรมานี่เราก็เปิดให้เปิดมาบอกแล้วเปิดให้เพราะเปิดต้องมีคนดูข้างในมีรอยพระบาทมี มีของ
อ๋อ
อ่าทีนี้เจ้าป้าทั้งวันก็ไม่มีคนเข้ามาไหว้ ก็มีเป็นบางครั้งว่าทัวร์เขาเข้ามาทัวร์จะไหว้เก้าวัดน่ะจะมาบ่อยๆมาแล้วก็เปิดให้เข้า
ครับ ครับ ครับ
บูรณะเสร็จแล้วก่อนลึกลงไปนู้นลึกลงไป
อืม
นี่เราก็ทำท่อเราเขาทำให้
มีปู่ฤาษีนะ
ช่าง เอ่อ
มีปู่ฤาษี
สิบเซน
ครับ
ดีจากองค์ก่อนลึกลงไปโน่นเลย
อ๋อ
เพราะว่าพื้นนอกเนี่ยมันมันลึกอ่ะ
แต่ว่าองค์ องค์ องค์พระบาทก็ตั้งฐานอยู่ที่เดิม
เราก็ยกยกทั้งองค์ยกทั้งทั้งหลังเลยดีดทั้งหลังเลย
อ๋อดีดขึ้น ครับ
เก่งมากช่างเก่งเหล็กเขาก็สอดเข้าไปสอดเจาะสอดเข้าไป
ครับ
ออกเชื่อมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
โอ้
ค่าใช้จ่ายบูรณะเยอะไหมครับพ่อ
เอ
ร่วม สิบ ล้าน
อประมาณเกือบสิบล้านเพราะแต่ในหลวงพระราชทานให้ดีดสามล้าน
โอ้
สามล้าน
ท่านเห็นแล้วก็เลยพระราชทานให้มา
แล้วของกรมศิลป์ด้วย
อืม
กรมศิลป์ด้วยกรมศิลป์ร่วมด้วย เลยก็ได้สำเร็จรูปไป อย่าดูจากหนังสือกับนี่ต่างกันนะ
ครับ
ทีนี้ก็เราก็เลยทำประตูปิดกรมศิลป์ก็ยังไม่ให้ประตูนี่ซ้ำนะนี่เราทำปิดเองมันก็หมาเหมือเข้าไปข้างใน
ใช่
อืมไปถ่ายไปอะไรเลอะไปหมดนี่เราทำเองเขาจะ
อ๋อกรมศิลป์ก็ไม่อนุญาต มันจะจะดูไม่เหมือน
เออ เรา
เขาก็ไม่อยากจะให้ติด
โบราณ
ก็ไม่ให้ติดเออ
ครับ
อ๋อ
ก็ไม่ให้ติดไม่ให้ติดมันก็สกปรกหมาขึ้นไปบางทีขึ้น
แต่เราเราดูแลยาก
อืม
บางทีขึ้นไปนอนบนหน้าต่างมันอะไรมั่งไอ้
ครับ
อืม
ลายทองลายอะไรมันก็หลุดก็นั่นไป
<chuckles>
ครับ
ให้เราทำแต่เขาจะเลิกก็เลิกเอา
อ๋อ นี่มี มี มีอะไรนะครับพ่อ ด้านเนี้ยครับ
มันก็เหมือนกันทุกซุ้มมีทุก
อ๋อมีซุ้ม
เป็นซุ้มซุ้มพระฤาษี